ฮะ อะไรนะ MFEC ดาต้า-ไซเบอร์แกร่ง ดีมานด์ลงทุนต่อยอดโต
MFEC ลุยธุรกิจเรือธงปี 2567 เป็นกลุ่ม Data และ Cyber Security เติบโตมากกว่า 30%ชี้ demand เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เน้นภาคเอกชนเป็นหลัก ส่วนทั้งปี 2567 คาดรายได้ทั้งกลุ่มโต 15%คาดงบประมาณ IT ภาครัฐอาจจะเบิกจ่ายล่าช้าบ้าง แต่อุตสาหกรรมยังเดินหน้าสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจโดยรวม
ซึ่งในส่วนของตัวราคา MFEC ตอนนี้ถือว่าเป็นแนวโน้มลงอยู่และล่าสุดหลุด 5.90 ลงไปที่ 5.65 ทำ new low ต่ำลงไปอีก แสดงว่าตอนนี้ MFEC ยังกลายเป็นแนวโน้มลงอยู่ อาจจะหลีกเลี่ยง ยกเว้นกรณีที่ถ้าราคาไม่หลุด 5.6 ไปแล้ว แล้วยืนเก็บหุ้นคืนได้ในกรอบ 5.6 กับ 6 บาท แล้วยืนไม่หลุด 6 บาท อันนั้นอาจจะมีสิทธิ์ที่ MFEC จะกลับขึ้นไป test 6บาท50 7 บาทและ7บาท20 ต่อไป แต่ถ้ายังยืนเก็บหุ้นในกรอบ5บาท60 กับ 6 บาทไม่ได้ แล้วหลุด5บาท60 เมื่อไหร่จะทำ new low มีสิทธิ์ที่จะลงไปที่ 5 บาททันที เพราะฉะนั้นตัวนี้ในระยะสั้นอาจจะหลีกเลี่ยงดูก่อน จนกว่ามันจะยืนให้เห็นได้ครับ อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ